พบกับ ZALA สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สิบหก อี เอ็ม UAV ลาดตระเวนระดับกลางจากบริษัท ZALA Aero Group รัสเซีย พัฒนามาเพื่อให้กองกำลังมี ตาสังเกตการณ์ในระยะไกลที่ยืดหยุ่นและทนสภาพแวดล้อมได้ดี ทำไมถึงต้องสร้าง เพราะในยุคสมัยใหม่ การส่งคนออกไปเช็กมุมอันตรายเสี่ยงตาย UAV ให้ภาพสดและไฟล์วิดีโอ และข้อมูลสถานการณ์แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องเสียชีวิตทหาร ช่วยให้ตัดสินใจเร็วขึ้นและลดความเสี่ยงจากหน่วยภาคพื้นดิน จุดเด่น ZALA สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สิบหก อี เอ็ม ขนาดบาง ประมาณ สิบ กิโล บินได้ราว สองถึงสาม ชั่วโมง บางเวอร์ชันมีรายงานสูงสุด สองจุดห้าถึงสาม ชั่วโมง ความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงในการปฏิบัติการ สามพันหกร้อย เมตร ขึ้นบินด้วยคาตาพัลต์ ออกแบบเพื่อให้ทนอุณหภูมิตั้งแต่หนาวจัดถึงร้อนจัด มีเซ็นเซอร์กล้อง อี โอ ไอ อาร์ Euro Stabilize ให้ภาพกลางวันและกลางคืน ระบบส่งวิดีโอดิจิตอล ซี โอ เอฟ ดี เอ็ม ระยะภาพสด ยี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร มีระบบนำทาง จี พี เอส และฟีเจอร์ติดตามเป้าหมาย ZALA สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สิบหก อี เอ็ม ถูกใช้เป็นเครื่องมือข่าวกรองแนวหน้ารบจริงๆ มีรายงานการพบและถูกสกัดในสมรภูมิ เช่น ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน เล็กแต่ให้ภาพใหญ่สำหรับการตัดสินใจทางทหาร